เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันจากการประชุม GBC แล้วก็คุยกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนจะข้ามสัปดาห์เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็คงต้องว่ากันต่อสำหรับประเด็นเรื่องของการเปิดด่านนะคะก็ต้องถือได้ว่าเป็นประเด็นที่ประชาชนคนไทยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการร่วมกันแสดงความคิดความเห็นแล้วก็รวมถึงเรื่องของความมั่นคงที่เป็นประเด็นต่อเนื่องกันมาจากตั้งแต่ที่มีปัญหาจนกระทั่งสู่การสู้รบกันนะคะมีทหารได้รับบาดเจ็บประชาชนและทหารบาดเจ็บล้มตายกันไปจนกระทั่งถึงตอนนี้หลายๆคนก็อยากจะให้เราเนี่ยนะคะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเพราะว่าก็เปลี่ยนรัฐบาลมาแล้วจะเอาอย่างไรต่อไปต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ แต่เรื่องของการเปิดด่านเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าไม่เฉพาะแต่คนที่ติดตามสถานการณ์การเมืองประชาชนคนไทยนะคะ บรรดาผู้ที่ใช้พื้นที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในการใช้พื้นที่ทางโซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่เราสามารถแสดงความคิดความเห็นแสดงจุดยืนนะคะหรือแม้แต่การจะออกมาทำแนวทางในการที่จะล้อเลียนหรือว่าการที่จะ แสดงความเห็นต่างๆเหล่านั้นซึ่งก็บางคนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความเห็นเท่านั้นแต่คือเป็นการแสดงออกนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคะหรือว่าจะเป็นเสียงดังๆที่ถูกส่งออกมาถึงแนวทางที่รัฐบาลหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะถามว่าเรื่องของการเปิดด่านแล้วก็รวมถึง MOU 2543 และ MOU 2544 ก็ยังเป็นประเด็นที่มันเชื่อมโยงกันและต่อเนื่องกันนะคะ เรื่องของการเปิดด่านเนี่ยนะคะทางด้านของความคิดความเห็นจากทางด้านพรรคการเมืองโดยเฉพาะทางด้านของพรรคพลังประชารัฐนะคะรองหัวหน้าพรรคคุณสุรเดชเนี่ยออกมาค้านเรื่องของการเปิดด่านแล้วก็บอกว่าต้องยกเลิก MOU 43 และ 44 แล้วก็ข้อตกลงทั้งหมดที่ผ่านมาก่อนด้วยนะคะโดยหลังจากที่ไทยได้รัฐบาลใหม่ก็เชื่อว่าจะดีกว่ารัฐบาลเก่านะคะที่เจรจาเสียเปรียบมาตลอดพร้อมกับให้คำแนะนำในเรื่องของการคุยเรื่องของเงื่อนไขว่าให้กัมพูชานั้นชดใช้สิ่งที่ไทยสูญเสียก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของการเปิดด่านในอนาคตค่ะนายสุรเดชยะสวัสดิ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลการประชุม GBC นะคะซึ่งก็มีข้อหนึ่งที่มีรายงานว่ามีบางประเทศกดดันให้ไทยนั้นทบทวนการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งปรากฏว่ามีกระแสสังคมออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยผ่านโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากคุณสุรเดชบอกว่าส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยในการเปิดด่านเพราะเราไว้ใจเขมรไม่ได้ถึงบอกว่าอยากให้มีการกั้นกำแพงเลยการเปิดด่านควรต้องเป็นหลังจากที่มีการกั้นกำแพงแล้วและเราไม่ควรฟังประเทศใดๆที่มากดดันเราปัญหาอะไรที่ประเทศเหล่านั้นกังวลก็ให้เขาไปจัดการเองแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของอธิปไตยของไทยซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมากเราต้องเอาตามข้อตกลงของเราไม่ใช่ข้อตกลงของกัมพูชา ที่ผ่านมาต้องยกเลิกทั้งหมดไม่ต้องไปเจรจาอะไรกับกัมพูชาแล้วและตอนนี้เราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่เราต้องไม่อ่อนแอเหมือนรัฐบาลเก่าที่มีการเจรจาเสียเปรียบมาโดยตลอด ที่ผ่านมากัมพูชาก็พยายามละเมิดอธิปไตยและข้อตกลงมาตลอดเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปิดด่านก็จะต้องมีการยกเลิก MOU 2543 และ MOU 2544 ก่อนและตอนนี้เนี่ยนะคะพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วก็ต้องมาพิจารณาตรงนี้ก่อนข้อตกลงเก่าที่ผ่านมายกเลิกให้หมดแล้วมาดูกันใหม่ส่วนการเปิดด่านก็ต้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้ากัมพูชายอมก็ต้องชดใช้สิ่งที่ประเทศไทยสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนและทหารด้วยผู้สื่อข่าวก็ถามถึงประเด็นนี้คุณสุรเดชเนี่ยนะคะบอกว่าถามคุณสุรเดชเนี่ยบอกว่าคิดว่ารัฐบาลใหม่ที่นำโดยนายอนุทินนายกรัฐมนตรีจะสามารถพูดคุยทำความเข้าใจกับนายกกัมพูชาในเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและการปิดและเปิดด่านได้หรือไม่รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าอยากเสนอแนะว่าเป็นรัฐบาลใหม่ไม่ควรที่จะไปยุ่งอะไรกับด่านเลยไม่ควรที่จะมีการเจรจาผ่อนปรนในทุกกรณีให้ทางทหารทางแม่ทัพเนี่ยเขาเป็นผู้ดำเนินการตัดสินใจ คุณสุรเดชบอกว่าเห็นว่าเราควรเสนอไปยังกัมพูชาว่าเราต้องการอะไรบ้างกัมพูชาไม่มีสิทธิ์มาเสนออะไรกับเราเลยเพราะเราเป็นฝ่ายถูกกระทำเราต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นหลักโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศในครั้งนี้มีรัฐบาลใหม่และมีรัฐมนตรีใหม่แล้วจึงอยากเรียกร้องให้เร่งทำงานในเชิงรุกต้องมีท่าทีที่แข็งกร้าวอย่าอ่อนปวกเปียกเหมือนกระทรวงการต่างประเทศที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องการปราบสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆหรือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดต้องรุกให้กัมพูชายอมรับ นอกจากนี้นายสุรเดชยังบอกว่าการที่ตนได้เสนอให้ยกเลิก MOU 2543 และ MOU 2544 ก็เชื่อมโยงกับการปิดและเปิดด่านด้วยดังนั้นถ้ากัมพูชาต้องการให้ประเทศไทยเปิดด่านกัมพูชาก็ต้องแสดงความจริงใจต้องยินยอมทำตามข้อตกลงของเราถึงจะมีการพูดคุยกันได้กัมพูชาต้องยอมรับก่อนว่าละเมิดอธิปไตยเราก่อนดังนั้นต้องตกลงกันให้ชัดเจนส่วน MOU จะยกเลิกกันได้หรือไม่ซึ่งขณะนี้เรื่องอยู่ในสภาแล้วก็ว่ากันไปแต่ยืนยันว่าด่านเปิดไม่ได้พอถามว่าประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะผู้ประกอบการออกมาเรียกร้องอยากให้คนไทยเห็นใจประชาชนที่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะที่จังหวัดตราดและจันทบุรีนายสุรเดชบอกว่าเราต้องฟังเสียงประชาชนในเมื่อเสียงส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้เปิดด่านก็ควรจะปฏิบัติตามนั้นจึงอยากให้ผู้ประกอบการเห็นแก่ส่วนรวมไม่ใช่เห็นแก่ธุรกิจของตัวเองต้องคิดว่าเมื่อเปิดแล้วจะเกิดความเสียหายอย่างไรและตนเห็นว่าเรื่องของความเสียหายที่เกิดกับประชาชนบริเวณชายแดนรัฐบาลก็สามารถจ่ายเยียวยาผู้ประกอบการได้อยู่แล้วแต่ถ้า เราไปเปิดด่านมันก็จะไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้วและปัญหาก็จะเกิดขึ้นอีกถามว่าคิดว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยนะคะเรามีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยปัญหาไทยกัมพูชาจะสามารถจบลงด้วยดีหรือไม่คุณสุรเดชบอกว่าสำหรับรัฐบาลใหม่นั้นไม่แน่ใจว่าเรื่องปัญหาชายแดนจะจบหรือไม่เพราะรัฐบาลนี้มีระยะสั้นเวลาทำงานสั้นๆแค่4 เดือนเวลาแค่นี้จะไปทำอะไรได้มากแต่สิ่งที่ตนมั่นใจก็คือว่าดีกว่ารัฐบาลเก่าแน่นอนรัฐบาลเก่าได้พิสูจน์ให้ประชาชนคนไทยได้เห็นแล้วว่าอ่อนแอมากจนทำให้เกิดความเสียหายเจรจาอะไรก็เสียเปรียบมาหมดเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ดีกว่ารัฐบาลเก่าแน่เพียงแต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาค่ะ
ขณะที่สวอลงกตวรกีนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกของชาวบ้านที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากการไปลงพื้นที่เรื่องของการเปิดด่านนั้นชาวบ้านบอกว่ายังคงมีความกังวลอยู่นะครับและอยากให้รัฐบาลกัมพูชานั้นมีการชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดก่อนที่จะมีการเปิดด่านนอกจากนี้สวอลงกตก็ยังเสนอแนะด้วยนะครับว่าเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นควรจะให้รัฐบาลกัมพูชาเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายครับ